ผมเอกนะครับยงยศประวันนานะครับอายุ 26 ปีนะครับ ก็จบจากม.กรุงเทพนะครับ ก็ตอนนี้ผลงานนะครับก็มีทำเกี่ยวกับ วงนะครับชื่อว่าวงเมลโรสนะครับเพื่อนเพื่อนบอกว่า ตัวที่ ดำเนินเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะตรงกับ ชีวิตปัจจุบันนะครับ ผมก็เลยเอ๊ะมันจะตรงยังไงเพราะว่า คือไม่ทราบมาก่อนว่า มันเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงก็เลยลองมา cast ดูก็เลยมาเห็นบทเอ้ยมันก็คล้ายๆกับตัวเรานะครับอยู่ในบทของอคินนะครับอคินเนี่ยจะเป็นมี2ร่างนะครับซึ่งมี2บุคลิกชีวิตจริงของผมก็จะมี2บุคลิกเหมือนกันบุคลิกหนึ่งเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวเงียบนะครับคืออยู่คนเดียวนะครับจะต่างกับโลกภายนอกคือเป็นนักร้องนะครับซึ่งจะต้อง entertain คนเยอะนะครับตัวบทบาทหนึ่งมีชีวิตจิตใจอีกแบบหนึ่งส่วนอีกตัวที่อยู่ภายในจิตใจมันกลับ มีความร้ายกาจกว่า คิดว่าคงมีโอกาสบ้างนิดนึง ไม่รู้อคินมันเกรียนหรือเปล่านะแต่ถ้าประมาณนั้นผมก็คงน่าจะมี แต่ว่าถ้าเป็นแคปเปอร์เนี่ยตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะแตกต่างกับตัวผมนิดนึงนะครับ ผมว่าผู้กำกับถ้ามองออก นะครับก็คงจะเลือกให้เหมาะที่สุดหรือว่าไม่เป็นเลยผมก็ไม่ได้เสียใจตรงนี้นะครับคือ มันย่อมมีคนที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับคือเราต้องเคารพการตัดสินใจนะครับตรงนี้ จริงๆนะครับคือผมไม่ได้ต้องการอะไรมากนะครับคือการทำงานพวกนี้อยากจะฝากแค่ขอกำลังใจอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ฝากการติดตามด้วยนะครับ สำหรับทั้งเมลโรสแล้วก็การิน การเดียนนะครับ